พี่น้องพี่น้อง แม่นี่มาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้กับตังๆกับแม่ยี่ติ๋ม
ข่อยก็ใส่อันเดียวข่อยสั่น ถามว่าใส่แล้ว
ใส่กูเดียว กูสิเอาดอนซับนี่แหม มันเฮ็ดบ่เป็นวะยายตุ้ย
ขี้คร้านใส่คนอยู่หั่น เจ้าของถ่ายอยู่ติ
มานี่ถ่ายให้ มานี่ เจ้าจะถ่ายหยัง
ทำนิ่งเอาเนาะ
อ๋อ เอา
อันวิดีโอที่ถือเองดอก
วิดีโอข่อยถือให้ก็ได้
สับหน่อใด อย่ามาสับหน่อน้อย คุณหน่อใหญ่ๆ เป็นบ่
เออ ใหญ่ๆ เอาใหญ่ๆ นะ ตังๆ นะ เขาหักไม่ได้เหรอ ตังๆ แม่นี่มาสับหน่อไม้แล้วจ้าพี่น้อง
นี่แหม ใส่ไปเลยดิ เออ พ่อกันได้
มันนิ่งไป เห็นบ่
เออ นี่แหละ เอาวันนี้ถ่ายวิดีโอ กูสิสับ
นั่น
เอา กด เดี๋ยวข่อยถ่ายให้วิดีโอ
กูบอกกูจะนิ่งไปวิดีโอ กูสิ
ข้ามือเจ้าอยู่ในนี่ channel
เอ้ย บ่ยาก เก้าอันก็ได้
คือของมันอยู่นั่นหลายคน
สับหน่อไม้ฮวกไหมจ้าพี่น้อง หน่อไม้ฮวกอยู่ข้างใน ผมก็จะได้หาเอาล่ะจ้าพี่น้อง คุณน่ะ เมียงตังว่ามีกระตาแม่จ้า ใส่ถุงปุ๋ยเนาะจ้าเนาะ นี่เอาหน่อนี่
เออ เออ
นั่น เสียนบ่พี่น้อง สับทีเดียวจั่ว
ไม่หลายอยู่ตัวละเนาะ
หลายนี่จ้า
สามกอหุ่น
กำลังหน่อยก็มี กำลังใหญ่ก็มีจ้ะ หน่อไม้ฮวกไหมจ้ะ มันหวาน แกงหวานนี่จ้ะ สับถือบ่นอกบ่เนี่ย เออ โซ่ฝีมือ โซ่ฝีมือ ทำเป็นคือเนาะพี่น้อง เอา <laughs> ข่อยหัวก็พี่น้องก็สับผิด
ต่างๆ ไหมพี่น้อง มึงได้สับหน่อไม้ก็บ่ถืก
บ่เห็นหุงแม่จ้ะ โอ้ย หลายครับพี่น้อง
นี่ อันหนึ่งยาวๆ เนี่ย
กลางเต็มเลย จ้า
ไม่ได้เสียงหน่อย ไม่ได้เสียง
มันของมักเด้อ มันยังตังสับหน่อไม้ อาชีพเก่าพี่น้อง อาชีพเก่า คอยดู อาชีพเก่าจะได้หน่อใหญ่ไหม พูดล่ะพี่น้อง คักบ่ข่อย ข่อยอยากมาสับหน่อไม้แต่โดนแล้ว น้อยๆ ของเขาดีกว่า บ่จงไว้ดีกว่า เอาเบิดล่ะพี่น้อง
นี่ทางนี้ก็แม่นเนี่ย
เออ
อันสั้นๆ เนี่ย
นั่นน่ะ นี่ เออ นั่นแหละ เออ นั่น เออ น่ะ
เอาพี่น้องก็ซะถึงเอา
อันข้างบนก็แม่นน่ะ
เชิญกันขึ้นไป
เนี่ย
เออ เออ ถูกต้อง
นั่น โอ้
แม่งคิวๆ แม่พี่น้อง
ไปหลายคนดอก โอ้ ไป
ยังไงเลยพี่น้อง
ตามตูดตังๆ มาครับ
ได้เนาะ
ตามตูดตังๆ มานะคะ
ไปขอพุ่นก็บ่อึดดอก
อุ้ย ของตังๆ นี่เอากี่นาทีจ๊ะ
สอง
โยนมา
เนี่ย มึงแน่พี่น้อง เขาไม่ห่วงเลยจ้ะ มันปลูกไว้โดน พอปลูกไว้โดน มันขึ้นโคนแม่พี่น้อง ขึ้นโคนพี่น้องมาอย่างขึ้น เงาขึ้น ปวกขึ้นโคนนะจ้าพี่น้อง
เออ นั่นเอง
อ่อนๆ เลยจ้ะ โอ้ หลายเลยอ่ะ
ต่อมือกดให้นะ สีแดง แล้วก็กดออกเลย เต็มแล้วแล้ว
โอ้พี่น้องมึงเนี่ย
พี่น้องใช่หรอ
มันจะออก2 นาทีกลัวแล้ว
คือมีเน็ตโทรมา
เนี่ย ผัวเราถามว่าบันไดปวกกินไหม <laughs> โอ้ยต่างๆมาคักมาเนี่ยโอ้นอเขาบักคักเลยว่ะ
เออเพี่ยพี่น้อง
พูดเลยเต็มนี้เลย
เพิ่นว่านั่นก็เอิ้นนอนนั่งดินขวดเอาไหมจ้าพี่น้องขวดเอา
อ่ะขีดดินถมขีดดินน้ำดีนั่น ถมไว้พร้อมเออ
ผมไปกินงวดรุ่น
แมน น้องใหม่พี่น้องแม่นี่มาบ้านกับตังๆกับเมติ๋ม
น้องไม่หวกอยู่บ้านนะพี่น้องน้องไม่หวกอยู่บ้านจ้า
ติ๋มเฮลันลาดนะ โอ้ยสมัยนี้กระดกนี่โอ้ยจบข่าวเลย
อยู่ขางหัวจ้าพี่น้อง เพิ่นหักเอาจ้าแม่งตังเสียมสับเอาจ้า
นี่อันนี้ได้นะ
เออ
เนี่ยสองอันเนี้ย
นั่นน่ะ หวานคือหยังนี่จ้าต้ม น้องไม่ห่วงมันสิหวานจ้าพี่น้อง
เนี่ยต่างๆเนี่ยข้างในเนี่ย
นี่ได้เนี่ย
นี่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้นนี่สับปลายเกิน
นี่อันข้างนี้ก็ได้
เนี่ย โอ้หลายค่ะพี่น้อง ไม่ได้ไปป่าบ่สิไปภูเขาดิจ้ามื้อนี้ก็แม่นี่ channel สิไปสับนอค่ายจ้ะพอดีมาพร้อมน้องไม่หวกจ้ะ
นี่งานสูงๆเนี่ยได้
ก็เลยสับลงมาเจ้าของ
เดี๋ยวแกโดนอันล่างนะ โอ้ยต่างๆมันก็ถือพี่น้องเอ้ย
บ่คือแล้วพี่น้อง จ้ะ
ไม่คือแล้ว
ก็ไม่ต้องบุญหลายค่ะ
แล้วแต่อันนี้ไม่เอานะเนี่ยทำไมไม่เอาเนี่ย
ไม่เห็น ไหน
เนี่ยเห็นไหมข้างๆเนี่ย
เออจริงๆด้วยโอ้หน่ออย่างยาวเลยทำไมไม่เห็นน่ะ
เนี่ย
ต่างๆไม่เห็นหรอกพี่น้อง อ๋อพี่น้องครับถือกอถือนอถือล้ำมัน
เอองะลงซะอันนั้น
พากันมาจับหน่อใหม่พี่น้อง มีสีพี่น้องเด้อแต่ว่าแพ้ว่าบ่ได้มาน้ำมูพี่น้อง
พี่น้อง นี่ตอนนี้เราไม่เจอผู้หญิงพี่น้องเบิด
ตั้งแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเขาคั่วแม่นี่ อยู่บ้านมื้อนี้มางานลุง
พี่เป็นกลุ่มเลยพี่โอ้ยเนี่ย
อย่าปล่อยให้มันขึ้นเด้อนี่
เป็นกลุ่มมาเลย้
โอ น้องโอ้พุ่นอ่ะ
เออ เออน้องไงสรุปไปเลยเนี่ย
ไอ้
ใช่
เจ้าอยู่บ้านไงไม่ปล่อยให้มันยาวยายตุ้ย
เอากระสามมือไปงานน่ะ
โอ้
ก็ยังบอกว่ามาทุกมือเห็นป่ะสัน
หนึ่งสอง
<laughs>
เสี้ยนเสี้ยน
แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นบ่พี่น้องงอยังไงเลยโอ้พี่น้องโอ้ยแล้วตอนเราไม่ยังตาก่อนน้องใหม่
เนี่ยกออีกสองกอ
เอาของเรามันหลายกอขนาดนี้เลยเหรอ
น้องไม่ห่วงไหมจ้ะเสียบ
สาม
พุ่นอ่ะพี่น้อง เบื้องเทิงคือเอาเทิงคือเสียบบ่ถึง เปิดตื่นเต้นก็บ่เคยพอน้องใหม่หลายปานนี้
เนาะยายนะ
เออ
ยังบอกว่าเขามาย่ำไหนออก
ไปซื้อบางเที่ยได้มาเที่ยละนอ
โอ้อันนั้นมันทะลุไปแล้วมั้งวะ
มันแกงไป กับบ่อิ่มแม่จ้ะพี่น้อง
เอาเลยเอาหักลงหมดเลยยาย
เนี่ย พี่น้อง
นั่นอีกนั่น เห็นไหมนั่นอ่ะ
เฮ้ย เนี่ย ต้องไปทางนู้น
นี่ถ้าจะ
นี่มันมีอีกหน่อหนึ่งนี่แต่ยัง
นี่ลำหนึ่งมันขึ้นลำแล้ว
เอาเลยหักเอาก็ได้ยาย
หักเอาเลยยายตุ้ย
นี่มันขึ้นลำแล้วเนี่ย
หักเลยเนี่ย
นี่แล้วนี่ต้องขึ้น
โอ้พี่น้องหน่อใหม่ไว้จังได้คักเนี่ย
หักได้บ่
หักเอาเลยยาย
มา เออเออเออ
โอ้ยซับเจงโอ้ย
ออกแล้วออกแล้ว
นั่น
เนี่ยยายตังนี่หน่อนึงอ่ะ
โอ้พี่น้อง
เห็นไหมนั่น
ส่งไปขี้
ส่งตังๆขี่นะคะ พี่น้องเลย
พี่น้องส่งไปขี้
แม่นมาหือดากใส่กองข่อยบัก
ข่อยลงขา
หนาว
พี่น้อง ใช้นี่บ่
เออนั่นแหละ
ข่อยย่างส่งข่อยก็ขี้ตัว
หักดูสิตังๆแกหักได้
นี่ว่าจะไม่สอบออกตั้งสอบเสียเต็มอยู่ไป ยังไงสิค้นหมดหมดเนี่ยค้นต่อยกัน
เออ
โอ้มันหลายครับวันนี้จี
เอาว่าจันสิมามือเว้นมือบ่
หักไม่ต่อ
นี่เนี่ย
อืม
ขาดแล้วจะออกว่าไร เออได้ละ
ทำเถอะโอ้ย
แต่มันบ่ปง
นี่
อืมใช่
เนี่ย
หักเลยต่อหักเลย หักเลย เออ
พี่น้องมาเสียก
ตังๆส่งขี้
พี่ดูสิหามไปไหวบ่
จำน้ำใหม่สูงรุดไหม
อุ้ยกำลังขึ้นเต็มเลย
นี่แม่ยังสุกโลกอยู่
โอ้ยไม่เห็นโอ้ยขอตื่นเต้นพี่น้อง
อืม พี่น้องมึงนะ
นี่
ถึงค่าขึ้นแน่ไหมจ้าพี่น้อง
คุณน่ะคุณน่ะมิตรนอ
นั่นนั่นนั่นใหญ่แล้วนั่นน่ะเอาแน่น่ะกลางนั่นกลางกลางเห็นไหมนั่น
กลางเนี่ยเหรอ
นี่ นี่
โอ้ทำไมตาดีจังเลย
แต่น้องยังจะเอานี่ฮักเอา เอานี่ฮักแต่ได้มันล่ำแล้ว
อืม
พี่น้อง
ล่ำแล้วไปย่างสุกโลกโอ้เสือ
อันไหนขึ้นลำหักเอาเลย
กับปนนี่พวกนี้พี่น้อง น้องไม่ห่วงเลยจ้ะว่าได้ไปป้าซ้ำเขาอยู่หัว
นี่ อันนี้ยาวแล้วเนี่ยหักเลยเนี่ยสูงๆเนี่ย
หลายคักเลยอ่ะได้ละเงาๆค่ะนี่นี่
ไม่นี่จะแนวว่าได้ถ่ายว่าได้สับจากค่าถ่ายคลิปยังตังสับให้ก็ได้จ้ะ
ทั้งหักทั้งนั้นเด้อบัดนี้ช่วยกัน
น่ะสูงๆหน่อยยายตุ้ยหักเอาเลยน่ะ น่ะข้างในน่ะ เนี่ย ตรงมือแกเนี่ย ถัดมาอีกหน่อยนึงกอในเนี่ย นี่นี่ตรงเนี้ย
โอ้ไม่เหรอ
เออ เออใต้นั่นแหละใต้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะหอด
ต่างๆมันขนาดเลยอุ้ยนอขึ้นเต็มเลย
นี่ชีวิตขอชอบแบบเนี้ยพี่น้อง
นี่ อันนึงหักเลยยายตั้งนั่น
เออเห็นอยู่เอานี่ก่อน
อืมยุ่งหลายก็สบายดีหรอก
สามมือเห็นบ่เต็มหมดเลย
อืม
เนี่ย
ต้องหักออกลำมันเยอะเกิน
เดี๋ยวจะนอมงามเลี้ยงใจแบบนี้
ได้ได้ได้
อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ติ๋มก็เป็นจังสั้น
โอ้เนี่ย
หุ่นอันนึงขึ้นได้เบิ่ง
อืม
เห็นแล้ว
นี่
จั่วเลย
ชีวิตพื้นบ้านเฮาเนาะจ้ะมักยุ่งสิ
ไปข้างนั้นโค้งไปหันข้างหลัง
นี่นอนนี่เอาไปซ่อนไหนอยู่พี่น้อง
อืม
นอนนี่ขึ้นเอาหมดเลย
หมากินกันแค่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย
กัดกัน
อืม
โอ้
นี่อันนี้นอกๆเลยเนี่ย
ไหน
นี่ไง
โอ้ตาไม่เห็นเอาลูกเล็กนี่ก็เอาเหรอ
เอาสิ ขึ้นมาเป็นเกะกะเขา เอาได้หมด
แล้วก็ไม่ปล่อยให้ลอยนวลพี่น้อง โอ้ นี่ไม่เล็กไม่เล็ก นี่ โอ้ ทำไมมันหน่อเยอะจังพี่ตุ้ย
ก็บอกแล้วเว้นมือเดียว
อุ้ย นุ่นสักหลากเลย
ขอให้เปลี่ยนอาชีพแล้วพี่น้อง เบิ่ง หาหน่อไม้อัดถุงไปขาย
เนี่ย ยายตุ้ยมาหักเอาเลยเนี่ย อุ้ย เสียดายจัง อันนี้หักเอาหน่อยเนี่ย สองสามอันเนี่ย เอาเลยเนี่ย
เอาโลด ไปเบิ่งตัวกินนี่ผลเนี่ยตุ้ย
เสียดายมัน นี่ไง เห็นตัวนอนอ่ะ
โอ้ย มันจะมาอยู่ลึก
เอาเลย
มันจะตึกได้ไหม พอมันเอาไว้อยู่ แต่มันจะเอามาเลยไหน
ต้องมีมีดเนาะ
เออ อยู่กลางไง อยู่กลางไหนบ่มี
แต่ต้องไปเอามีดเลย
ง่อยไป
นี่ เอาเสียมสัวเอานะยาย
นี่บ่
เอาข้างบนก่อน ไหน เนี่ย เนี่ย เราเนี่ย
แล้วทำไมเห็นน่ะ
นี่ เอาเสียมสัวเอาเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาลงมา เอานี่ เออ
เรื่องจริงนี่จ้าพี่น้องของ
ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ <laughs> ฮาร์ดอินเลยพี่น้อง
เต็มเลย
เต็มเต็มหน้าข่อยพี่น้อง ไปหาหน่อไม้
อีกสองกอ
คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อน